สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญประพาพาเย็บ จะมาแบ่งปันความรู้พื้นฐานการใช้จักรเย็บไม่ให้ด้ายขาดบ่อยกันนะคะ เวลาเราเย็บจักรนะคะ ด้ายจะมีอาการขาดบ่อยหรือหลุดบ่อยนะคะ ให้เราดูที่เข็มก่อนนะคะ หนึ่ง ดูที่เข็มใส่เข็มให้ตรง ด้านเว้าของเข็มอยู่ขวามือนะคะ หรือว่าเข้าด้านในตัวจักร ร้อยด้าย ร้อยซ้ายไปหาขวามือนะคะ ก็จะประมาณนี้เข็มไม่ให้บิดไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ มันจะมีผลต่อการทำให้ด้ายหลุดบ่อยหรือขาดนะคะ สองนะคะ ให้เราดูแป้น ดูแป้นว่ามีรอยหรือเปล่านะคะ รอย รอยขีดข่วนนะคะ รอยจากโดนรูของแป้นนะคะ จะทำให้จักรมีรอยแล้วทำให้ด้ายขาดได้นะคะ เวลามาเกี่ยวด้านล่าง ด้ายก็จะขาด ให้เราใช้กระดาษทรายนะคะ ไม่หยาบหรือ ไม่หยาบหรือละเอียดเกินไปนะคะ ค่อยๆถู ค่อยๆถูนะคะ ถูๆให้รอยมันหายไป ค่อยๆเอามือลูบดูว่ามันยังคมอยู่หรือเปล่านะคะ วิธีนี้ก็ช่วยได้นะคะ สามนะคะ ก็จะเป็นโรตารี่นะคะ ด้านในให้ยกจักรขึ้น ตัวเกี่ยวด้ายตรงนี้นะคะ ตัวเกี่ยวด้ายให้เอามือลูบดู ว่ามีความคมของการเสียดสีของจักร อ่า ของเข็มจักรนะคะ โดน แล้วจะมีแผล มีแผลก็จะทำให้คมแล้วก็ได้ไปโดนก็จะขาดได้นะคะ เหมือนกันนะคะ ใช้กระดาษทรายค่อยๆถู ไม่หยาบจนเกินไปนะคะ กระดาษทรายค่อยๆลูบนะคะ แล้วก็ใช้มือลูบดู ถ้าไม่คมแล้วก็ลองเย็บดูนะคะ สี่นะคะ ให้เราหมุนด้ายให้พอดี ไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไปนะคะ หมุนด้าย ปรับได้นะคะ เย็บลองดูว่าด้ายบนตึงหรือหย่อนไปไหม ด้ายล่างก็สวยนะคะ ให้ดึงออกมา เช็คดูนะคะ เช็คดูประมาณนี้ให้แบบไหลลงได้แบบนี้นะคะ ไม่ให้ตึงหรือหย่อนไป ด้ายบนนะคะ ให้เราเช็คผ่านตีนผีแบบนี้นะคะ แล้วลองดึงดู ดึงให้มันไหลเสมอกันนะคะ ดึงประมาณนี้ ให้มันไหลคล่องไม่ติดไม่ขัดไม่ตึงจนเกินไปนะคะ เช็คได้จากการดึงนะคะ ด้ายบน จากนั้นนะคะ เราจะเอาด้ายบนกับด้ายกระสวยด้านล่างนะคะ มาคู่กัน แล้วก็ลองดึงดูว่าไหลเสมอกันหรือเปล่านะคะ ให้ดู ไหลเสมอกัน ด้ายล่างเร็วไปไหมตึงไปไหมเราก็สังเกตได้นะคะ อันนี้เสมอกันถ้าด้ายล่างยังไม่เสมอก็ไปหมุนเข้านิดนึงนะคะ ค่อยๆปรับค่อยๆหมุนดูนะคะแล้วก็เย็บดู ก็จะมีประมาณนี้นะคะความรู้พื้นฐานของคนเย็บนะคะมือใหม่หัดเย็บหัดใช้จักรก็ทำตามได้นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ